เค
ปากแดงๆ
ก็อือหือ
ใช่ครับวันนี้แต่งหน้ามาครับผม
อะไร
blush blush on สีแดงแล้วก็ทาลิป spoil คอนหน่อยเร็ว ก่อนที่ spoil คอนนะครับผมตอนนี้บัตรเหลืออีกไม่กี่ไปแล้วลุ้นโซเอามากนะครับผม
ใช่เหมือนจะเหลืออีกแค่สองร้อยกว่าใบเองนะครับ
ใช่เห็นคนมาโพสต์อยู่
<coughs> ใช่ก็อีกประมาณเอ่อสี่วันตอนนี้ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับคิดว่าโซเอาแน่นอน มั่นใจไม่กลัว
หนูเฮียไปเหมา
ก็ถ้ามีคนซื้อเราดูก็ไปเหมาเองอะไรข้างหลัง
ไปนั่งดูเองเลย
ให้ยังชวนเพื่อนมาดูได้อยู่นะครับเหลือประมาณสองร้อยใบนะเหลือนิดเดียวก็จะโซเอาแล้ว
ใช่เดี๋ยวแบบว่าใครนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนที่ว่างเงี้ยก็ชวนเพื่อนมาดูได้ครับผม
อืม
บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้สนุกมากเป็นเพลงที่ ทุกคนน่าจะรู้จักซะส่วนใหญ่ไม่ซะส่วนใหญ่เยอะ เพราะครั้งนี้จะมีความแบบ
ก็ส่วน อืม
ไลฟ์มีความแบบชีวิต real life มากขึ้นมีแบบ Crazy in Love แบบหลายระดับ
หลายรูปแบบ
หลายแบบรูป
รูปแบบ
หลายรูปแบบ มีรูปธรรม มีรูปธรรม มีรูปปั้น รูปภาพนิ่ง รูปภาพเคลื่อนไหว รูปสวย รูปหล่อ
ที่เฮียพูดมาไม่มีเลยสักรูป
รูปงาม ไม่มีรูปสวยรูปหล่อเลย
ไม่มี อืม
มีแต่รูป
ไม่มีอ๋อมีแต่รูป
รูปหัว
รูปคลำ
อุ๊ย
อ้าวทำไม
แปลว่าอะไรรูปคำ
ก็รูปไง
ที่ที่เขาใช้แบบว่าบูชาปะ รูป
อะไรอ่ะอันนั้นรูปประคำ
รูปประคำ โอ้ยโอ้ยหนูจะบิดโอ้ย
นี่จะบอกว่ารูปคำมันเป็นอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยอะไรใส่เสื้ออะไรนี้
อ่ะโอโอ้โห
โอ้ยหนูโอ้ย
งั้นแงนไปเลยค่ะนี่
หน้าหักมือ
<laughs>
ใช่ครับผม
ให้ดูเสื้อก็ได้
โอ้ย
นี่
อันนี้ไม่ได้เสื้อยานนะฮะมันยืดได้เนาะ
นี่มันบางมาก
ใช่เป็น
ใส่สบายไปเป็นแบบบางอ่ะ
จริงๆแบบ ชวนหนูว่าหนูใส่ตัวนี้ไหมเพราะว่าเสื้อผ้ามันใส่แบบว่าสบาย แล้วแบบว่ามันแบบ
อืม
body มันเห็นแบบ muscle แบบชัด แล้วมันใส่สบายเต้นมันจะได้แบบว่าคล่องตัว
อืม
ก็เลยให้หนูมาใส่ก่อนยังไม่เปิดขาย
เฮียก็เลยเอามาให้เอามาให้สองตัว
ใช่หนึ่ง
พรุ่งนี้จะเป็นอีกแบบนึงพรุ่งนี้เฮียให้
วิ spoil ด้วยเหรอ
เอาก็บอกเลยเผื่อคุณจะได้รอดูพรุ่งนี้เฮียจะให้หนูใส่เบบี้ที
เปล่าหนูเลือกเอง
ใช่เป็นคนเลือกเองเพราะว่าพรุ่งนี้มันมีซ้อมเต้นแบบยูยูอ่ะโชว์องค์โชว์เอวเราก็เลยอยากใส่เบบี้ทีเพราะเราจะได้โชว์เอวไปเลย
จริงแล้วหนูพูดงี้จริง
ใช่ก็จริง
อยากใส่เสื้อตัวเล็กๆ
<laughs> ปกติไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่า
ตัวนั้นยังไม่เคยเอาไปใส่ที่ไหนเลย
ซ้อมคอน
ยังไม่มีใครใส่เฮียก็ไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้
หืม
อันนี้เป็นแขนยาว แขนยาวเพิ่งใส่วันนี้ หนูอยากใส่แขนสั้น
ใช่ คอนนี้บอกเลยว่ามันเต้นเลิศเลยแหละ มันเต้นเลิศเลยแหละ
รู้ได้ไง
แล้วก็ฮะ
อ๋อ หนูเป็นคนโชว์
คือโชว์มันหลากหลายมาก มันยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน แล้วก็แต่ละโชว์ก็คือ เห็นแล้วแบบเวอร์วังมาก
หลาย part ด้วยเกินห้า part อย่างที่
อืม
spoil ไป แล้วมี guest สุดพิเศษอีก
ใช่ guest อีกหลายท่านมากๆเลย ซึ่งแต่ละแต่ละท่านก็คือ แบบ ตั้งเป็นคนที่เราตั้งใจเลือกมา แล้วก็แบบอยากจะร้องเพลงอยากจะโชว์ด้วยจริงๆ ก็เลยเลือกมา
แม่นแล้ว
ใช่แต่ละคนก็คือเลิศๆเลยแหละตื่นเต้นอ่ะ
ใช่เราก็ spoil บางคนก็เดาถูกบ้างไม่ถูกบ้างปะปนกันไปนะครับผม
เออ
ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วย เป็นคอนคู่ ZeeNuNew Crazy in Love ครั้งที่สอง สองปีแล้วเนาะหนูที่ไม่มี
ใช่ที่
คอนคู่นะฮะ
อืม ใช่ก็จัด สองอืมสองปีแล้วที่ไม่มี ไม่รู้ว่าครั้งหน้า
มีเสาหลักสะโพกไหมเขาถามหนู
จะ
นี่ไงเสาหลัก เสาหลักสะโพกอยู่นี่
มีอยู่คนเดียว <laughs> ตอนนี้มีอยู่คนเดียว แต่ในคอนจะมีไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คำว่าไม่รู้ของหนูอะ
หนูก็ไม่รู้
นี่มี Love you bro Love you too จ้า ฮะ คุณป้าน้องนิวเป็น guest อ๋อ
คุณป้า
คุณป้าน้องนิวเป็น guest อ๋อนึกว่าป้าน้องนิวงงเลยเนี่ย
ป้า
หนูว่าป้า ป้าน้องนิว
คอนกี่ชั่วโมงคะ
คิดว่าน่าจะประมาณสี่สิบนาที
อืม
ในแต่ละ part
อืม
เกินสามชั่วโมงแน่นอน หรือสี่
เกินสามแน่นอนครับอาบอกบอกเลยว่าเกินสามแต่ว่าเท่าไหร่ไม่รู้
เกินสามแต่ถ้าหรือว่าหกแต่ถ้าเกินหกเดี๋ยวเฮียจะลงตอนสี่
อาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ถึงหกนะหกคนดูก็นั่งดูเหนื่อยนะ
หกนี้แทบครึ่งวันถ้าหกนี้เฮียลงสี่หนูก็โชว์ไปสามชั่วโมง
หกก็ไม่ถึงครับ เกินสามแต่ไม่ถึงหกนะครับ คอนประมาณนั้นนะครับกำลังดีเวลากำลังด
ใช่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนเบื่อ
ี
เวลากำลังสนุก
ใช่ เวลากำลังพอดีเลย เพลงก็แบบกำลังพอดีแล้วก็
เหรอ
แม่ฮะ พอด
เพลงพอดีพ
ีเอ้า
อดีหนูดิ
พอด
ไม่พอดีเฮีย
ี พอดี
เยอะ
มันพอดีแล้วมันต้องประมาณนี้แหละ
อ๋อ หรือว่าหนูชินกับ นุนิว
ไม่ มันประมาณนี้แหละถูก
Dreamcatcher อันนั้นเยอะเกิน
อันนั้นเยอะเกิน <laughs> Dreamcatcher เยอะเกินครับอันนี้น้อยลงมาหน่อยแต่ว่ามันกำลังพอดีเลยแหละ
ประมาณนี้ประมาณนี้ กำลังพอดี โอเค พอดีก็พอดี พอดีพอหอมปากหอมคอ พอสนุก
อืม
ครบรส
ใช่
อย่าลืมไปซื้อบัตรที่ไหนนะหนู
ซื้อบัตรที่ All Ticket นะครับ
ใช่ อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะ
แล้วก็ Counter Service เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ
ใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดที่ Impact แล้วก็ มีครั้งเดียว รอบเดียว
อืม ใช่จัดรอบเดียวด้วยพลาดแล้วก็พลาดเลยนะ
ใช่ปีหนึ่งโอ้โห ทุกคนทำงานมาเหน็ดเหนื่อยควรแบบว่า มาดูคอนเสิร์ตเพื่อแบบว่าเติมความสุขเติมไฟเติม
อืม
เติมแรงบันดาลใจมาเป็นกำลังใจให้เราด้วย เราก็ได้ฝึก skill ด้วย
ไว้แล้วมันอืม แล้วมันมีโชว์ยั่วโชว์แบบแซ่บเลยตรงนู้นนู่นนู่นอันนั้นอะ
อะไรก็ไม่รู้ไปหมด
สุดๆไปเลยนั่นอะ
ถังขยะสีดำเหรอหนูทำไมทำ
ไม่ใช่
หนูจะลงไปถังขยะแล้วก็หมุนกิ้งกันแบบ
<laughs> ชอบตรงนั้นมากมันจะเป็นโชว์ที่ทุกคนจะต้องแบบ โอ้ยไม่โอ้ my gosh
ใช่ เพราะวันนี้ ซ้อมใหญ่นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็ซ้อมใหญ่ เฮียก็ชอบกันตรงนู้น
อืม อืม
เห็นป่ะข้างบนอ่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นแหละชอบ
ฮะ ชอบอะไรไม่เห็นมีอะไร
มันสวย มันเจ๋งมากทุกคนข้างบนอ่ะ
อืม อืม อ๋อ
สิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับอุ้ยอุ้ยมันจะแค่โอเคเขา
อืม อืม
อืม ตั้งแต่ซ้อมคอนเสิร์ตมาก่อนที่จะโชว์หนูรู้สึกว่าหนูได้อะไรจากการซ้อม
เก่งขึ้น ได้พัฒนา skill แล้วก็ได้สวยขึ้นได้มีหุ่นที่ดีขึ้น แล้วก็ เต้นเต้นก็ ดีขึ้น สนุก นั่นแหละ มันเต้นสนุกแล้วก็คือถ้าไม่ได้มีคอนนะคือคิดว่าน่าจะอ้วนตุ๊บไปแล้วนะไม่ผอมขนาดนี้ <laughs> คืนนี้ผอมเพราะคอนเลยเพราะว่าเราจะต้องเรากะ
หนูผอมเพราะคอนเห็นบอกว่าจบคอนไปจะกินไก่ท่งไก่ทอดผัดคงผัดไข่
เราอยากจะ ใช่แต่ว่า แต่รู้สึกว่าพอ
กินให้หมด
พอหุ่นมัน
แต่เฮียกินหมดเลยตอนนี้
แต่รู้สึกพอหุ่นมันมันเริ่มเลิศอะ จบคอนก็เดี๋ยวว่าจะออกกำลังกายต่อนะครับถ้าไม่ขี้เกียจก็เดี๋ยว
ทุกคนฟังคำนี้ไว้
ใช่เพราะว่ามี passion แล้วเพราะหุ่นมันเลิศยังไงล่ะ เราจะเป็นคน ที่หุ่นดี
อือหือ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อ
ได้หนูหนูไปซ้อมเลยหนูเฮียไลฟ์
หนึ่งทุ่มมีตัวอย่างเพลง Heartquake นะฮะ
อ๋อวันนี้จะปล่อยตัวอย่างเพลง Heartquake ตอนหนึ่งอ้าวอีกสิบนาที
เอาอีกสิบนาที
<laughs> อีกสิบนาทีนะครับจะปล่อยตัวอย่างเพลง Heartquake แล้ว
spoil นิดนึงได้ไหม spoil
ฮาร์ดแควกไม่ใช่เควกหนู
Heartquake
spoil spoil อะไรดีสัก
ฮาร์ดแควก
อ่า
นี่ อ้าวเดี๋ยวเขาก็เห็น เดี๋ยวเขา
ก็จริง
นิดนึงนิดนึง
ใช่เวลาไปอัดเสียงเป็นเพลงที่
อืม
พูดได้เลยไหมนะ
อืม
พูดแหละพูดเถอะเพราะอีกสิบนาทีอ่ะ เอ็ม วี วันไหน
ยังไม่ไม่ยังไม่ได้ปล่อย เอ็ม วี วันนี้ปล่อยตัวอย่าง
อ๋อ
teaser วันนี้ teaser ยังไม่เห็นอะไรเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
เออยี่สิบสอง
เดี๋ยวรอดูเลยทุกคนตอนอัดเสียงเขาบอกว่าห้ามร้องคำว่า
อีกสองวัน
heart heart quack เอ้ย heart quake ต้องร้องว่า heart quack เหมือนเสื้อขาดเหมือนฉีกขึ้น
แควกแควกโอ้หนูไม่ลองแขวกเหมือนเป็ด
ก็ไปดิ heart
หาดแขวก
แต่ว่าเฮียเก่ง
กางเกงใครแขวกหรือเปล่าเมื่อวาน
เฮ้ยโอ้โหหนูซุบซิบกันไม่ได้ยินมั้ง โอ้โห
<laughs> เมื่อวานเฮียเต้นแล้วกางเกงแควกครับ
<laughs> คือจะบอกว่าเมื่อวาน มันมีมันไม่ใช่ท่าเต้น
แควกเป็นรูใหญ่มากด้วย
โอ้โหขยายความด้วย คือจะบอกว่ามันได้เป็นท่าของเฮียเป็นท่าของหนูแค่อยากร้อง
อืม อ๋อเฮียจะเฮียอยากลองเต้นท่าของหนูซึ่งมันแบบ
เออ
มันจะจะมีการฉีก
สยาย
มีการชงมีการฉีกนิดนึง
สยายกล้ามเนื้อ
และอยากจะฉีกไงล่ะกางเกงแควกเลย
ขอบคุณที่บอกทุกคน
เป็นรูเบ้อเร่อเลย
ขอบคุณที่ขยายความ
ตลกมาก
และขอบคุณตากล้องที่ให้ยอให้ยืมกางเกงมาเปลี่ยนซ้อมต่อ <laughs> ตากล้องก็ถ่ายไปสิแบบเย็นๆก้น
<laughs> กางเกง กางเกงแควก
ครับผมใช่เดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อแล้วทุกคน เพราะว่าเรามีหลาย
อืม
part มากหลาย part แบบสุดๆคือถ้าใครพลาดคือพลาดจริงอยากให้ทุกคนมาดูนะฮะสักครั้ง
ใช่ ใช่ครับยังซื้อบัตรอืม
ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาดู
ซื้อบัตรได้อยู่นะครับก็หวังว่าจะโซเอาก่อนถึงวันคอนนะแล้วก็ถ้าใครแบบว่า ไม่สะดวกมาดูแต่ว่าอยากจะดูก็มีบัตรแบบ live streaming ด้วยซื้อได้ยันวันคอนเลยนะครับ
ใช่
ใช่
คนที่ดูแบบไลฟ์ก็จะแบบเป็นอีกมุมกล้องหนึ่ง
ฮะอ่าไม่เมื่อกี้มือโดนหัว
อะไร โอ๊ย
อืม
เจ็บมากเลย แต่บอกเลยว่าคอนนี้เป็นคอนที่ซ้อมปวดตัวมาก เป็นคอนที่รู้สึกว่าได้
เสื้อพอดี
ยืด คูลดาว หลายอย่าง เอาละ อย่าบอกนะว่าหนูจะอวดอีกแล้ว
ไม่ได้ทำอะไร <laughs> จะอวดเสื้อเฉยๆว่ามันสวย
อ๋อ ใช่หมุนหมุนหมุนไหนหมุน เห็นแบบนี้มันดูขาวธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ได้ขาวนะ มันไม่ได้ขาวทั้งตัวนะทุกคน เพราะว่าเอาเสื้อไปถูพื้นมา
หืม
มันจะมี airbrush มีแบบดำๆดำๆ ต้อง
ขายของ
แล้วรอดูของจริง
<laughs> ในดี เอ็ม ดี Music ขายของ
เอาก็เอาให้คุ้มอะ แต่ยังไม่ได้มาเร็วๆนี้นะฮะ
อันนี้สวยมากเสื้อพวกนี้ก็เลิศๆเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วเราจะไปซ้อมต่อแล้วฝากทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับ
แต่เดี๋ยวเราไปซ้อมต่อแล้ว พี่เขามาแล้ว
ZeeNuNew Crazy in Love นะครับผม
เย่
หนูนิว is very สวยฝากเฮียกับหนู ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันตั้งตึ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 ง
ไปแล้วไปซ้อมได้แล้ว
ตึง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 
มากันหมดแล้ว บ๊ายบายโอ้โห ออกทำไมเนี่ย น่ากลัวมาก
ไม่
สีแบบว่าอ่ะ
น้องแมวไปไหนอะเห็นแมวไปไหนแล้วอะแมวไม่อยู่แล้วอะ
ไม่มีแมว
เอาไม่
บ๊ายบาย
อันนี้หัวไม่ล้นเหรอเอาไม่ใช่อะไรวะเนี่ยเออช่างมันเถอะเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย หนูก็ไปนั่นเร็ว
ไปซ้อมต่อนะครับ เจอกันนะ
โอ้ย
อุ้ยเฮ้ย เวอร์มากไม่ดู
บ๊ายบายครับผมเจอกัน